ตอนตอนนี้จุนโตะก็เลี้ยงควายอยู่กับตาตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับจุนโตะกลับบ้านค่ะ แล้วก็พาควายเข้าคอก ตอนนี้ก็จะห้าโมงหกโมงเย็นแล้วค่ะ จะมาหาแม่ ตาบอกว่าไม่ต้องมา เดี๋ยวแม่มาหา <laughs> ไม่รู้ว่ากินอะไร น่าจะกินพุทราป่า ควายก็มองเรา มาหาแม่ เหรอมาเลี้ยงควายเหรอลูก ฮะ เลี้ยงควายกับตา <laughs> กินอะไรน่ะ ฮะ กินอะไร ฮะ กินอะไร กินอะไร เลี้ยงควาย มาเลี้ยงควายกับตา ฮะ แล้วไม่ขุดขุดกุดกีล่ะ กุดกีอยู่ไหน ฮะ ได้ขุดกุดกีไหม กุดกีอยู่ไหน กุดกีที่อยู่ขี้ควายอยู่ไหนมีไหม ฮะ เอา <laughs> ไม่มองหน้าตา <laughs> ฮะ ได้ขุดไหม ไม่ได้ขุดเลยเหรอ หรือว่ามาขุดกุดกี่กับตา ควายก็อยู่ตรงนู้น <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งลงตรงนั้นแหละ เออ จะลงมาทำไม ฮะ ขึ้นอยู่ข้างบน ขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไป ขึ้นไป <laughs> ทำ ควาย ไปแล้วเดินไปไล่มันเข้าคอก เดินไปข้างหน้านู่น ไปไล่มันข้างหน้า ไปเดินไป ไล่มันไปไล่มันสิ เอาไม่ไล่มันได้ไง แล้วมันจะไปเข้าคอกได้ไง ไปไปกลับบ้านบอกมัน ไปเดินไป นู่นมันเดินไปแล้ว เดินไปไล่มัน เอาไปไล่ควายไหนว่ามัน เอา <laughs> บอกให้มาไล่ควายนะเนี่ย เออ ไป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  พามันไปนอนน้ำเร็ว ไปนอนน้ำกลับบ้าน เว้อ <laughs> นนตาเรียกแล้ว ไปเดินไป <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยเดินแล้วเหรอ ไปนู่นไปไล่ไปไปไป เออไม่ไปไม่ไปก็ bye bye
เครียดบ่ไงเรา
bye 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 เลยถ้างั้น
เครียดแล้วเครียดแล้ว
อืม เหนื่อยแล้ว เนื่องจากมันมานานแล้วค่ะ มานาน ไม่อยากเดินแล้วเหนื่อยแล้ว เมื่อย <laughs> เอาไปลุกไป ไปอุ้มมา อยากให้แม่อุ้ม <laughs> จ้า